คะ รุ่นนี้ใครๆก็ขี่ได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะ แป้งจะมานำเสนอตัว Yamaha BOLT R เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบแปด ค่ะ เลขไมล์แค่ สองพันห้าร้อย โลเท่านั้นนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Yamaha BOLT R นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ V-Twin สอง สูบ ขนาด เก้าร้อยสี่สิบสอง ซีซี นะคะ BOLT R เป็นรถครุยเซอร์ที่เน้นขี่ง่ายนั่งสบายค่ะ คลัตช์และคันเร่งทำออกมาได้นุ่มนวลไม่กระชากนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานค่ะ รุ่นนี้นะคะไม่ติดปัญหาเรื่องความสูงเลยนะคะ รุ่นนี้ใครๆก็ขี่ได้นะคะ เพราะว่าตัวรถค่อนข้างเตี้ยนะคะ น้ำหนักรถอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้ถ้าได้ขับขี่ออกไปแล้วนะคะ รถจะขับง่ายแล้วก็นุ่มนวลมากนะคะ จอหน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ เน้นใช้งานง่ายโดยสามารถควบคุมได้ที่สวิตช์ตรงประกับด้านขวาค่ะ ด้านหน้าเป็นโช้คแบบ telescopic นะคะ ด้านหลังเป็นโช้คคู่มี sub tank ค่ะ คันนี้แป้งเช็คมาแล้วนะคะ คันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ ถึงจะเป็นรถเดิมๆไม่มีชุดแต่งอะไร แต่คันนี้น่าเล่นมากเลยนะคะ ไมล์น้อยสภาพดีมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่ร้านและติดต่อเซลแป้งได้เลยค่ะ ถ้าหากใครที่กำลังมองหารถแนวนี้สภาพสวยๆ เครื่องยนต์นุ่มๆ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ราคาตอนนี้กำลังน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อแป้งมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแป้งดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ทางร้านเรามีรับประกันหลังการขายนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถกับทางร้านเราออกไปนะคะ รถมีปัญหาเกี่ยวกับระบบตัวเครื่องการใช้งาน ลูกค้าสามารถเข้ามา service ที่ร้านได้เลยนะคะสำหรับราคาขายคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะ ผ่อนสูงสุด สี่ ปีอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท คันนี้เบ็ดเสร็จออกรถรวมค่าประกันค่าโอนนะคะ ออกรถอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ลูกค้าสามารถโทรหาเซลล์แป้งได้เนาะ ส่วนรถเป็นยังไงโทรหาเซลล์แป้งได้เลยค่ะ เอกสารนะคะที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำใช้ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวแนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวแป้งลองมาเบิ้ลรถให้ฟังนะคะ อ่า คันนี้เสียงจะนุ่มๆทุ้มๆนะคะ ไม่ดังนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากดูรูปรถรายละเอียดคันนี้นะคะ สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 dbigbike dot com นะคะ หรือติดต่อเซลล์แป้งตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ หรือ add ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์ กดแชร์ Facebook ค่ะ ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ